รถไฟฟ้านะครับ ตอนเช้า 5 นาทีต่อกระบวนชั่วโมงเร่งด่วนนะในวันทำงานและเวลาปกติ 10 นาทีต่อกระบวนนะ
ต่อไป
วันนี้รถติดเลยครับดูสิ
ลาดพร้าว 83 Next station ลาดพร้าว 83 ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions. ลาดพร้าว 83 ลาดพร้าว 83
ตอนนี้ผมอยู่หน้า Imperial World ลาดพร้าวนะครับผม ดูฝั่งนู้นนะครับชายคาพักกายเขารื้อหมดแล้วอะ ดูสิ เขารื้อจะหมดแล้วอะ ชายคาพักกายนะครับ นี่ครับผม ดูครับ ร้านที่เคยแบบรุ่งโรจน์นะในยุค 90 ผับบาร์มีนักร้องมาร้องประจำทุกคืนนะครับ ตอนนี้ ไม่มีแล้วผม เหลือแค่ความทรงจำแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมลงมาจากสถานีลาดพร้าว 83 นะ เดี๋ยวเราจะไปดู ร้านตอนเช้านะครับผมว่า หลังจากมีคนละครึ่งขายดีหรือเปล่า โอ้ คนเยอะนะ ซึ่งงานไปด้านบิ๊กซีเขากำลังก่อสร้างเนี้ยตรงนี้น่าจะเป็นลานฟอร์ของโรงแรมข้างบนนะครับผม อุ้ย ยาคูก็คนละครึ่งครับผม นี่ก็คนละครึ่ง ดูครับผม ร้านไหนที่มีคนละครึ่งนะ ก็จะขายดีนะ แต่ร้านไหนไม่มีคนละครึ่ง ก็นั่งตบยุงกันไป หลักการตลาดเราต้องตามใจผู้บริโภคเนาะต้องตามไม่ทันนะ ถวายสังฆทานมีคนละครึ่งไหมเนาะ วันนี้ก็มีคนละครึ่ง โอ้คนเยอะเลยบอกคนละครึ่ง นี่ร้านนี้ หมดละ ร้านนี้ คนละครึ่งได้อ๋อโอเค อันนี้ก็คนละครึ่ง ซึ่งคนละครึ่งนอกจากร้านค้าแล้วก็ รถก็โดยสารก็ได้เนาะคนละครึ่ง ซึ่งมืดๆครึมๆนะวันนี้อากาศหนาวแล้วมั้ง แล้วก็จะฝนด้วย เลยเย็นๆหน่อยๆนะผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะบ๊ายบาย